1 ปีต่อมา วันที่ 29 เดือน 5 ปี 2022 เป็นอย่างที่ผมคิดเลยนะครับเพื่อนๆนะครับกิ่งทางกิ่งหนึ่งนะครับที่มันมีกิ่งตรงนี้ออกมานะครับลุงจำตัดทิ้งไปแล้ว นะแต่ว่ากิ่งอื่นๆยังไม่ได้มีการทำอะไร เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้กับเพื่อนๆชมเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับสำหรับตะโกต้นใหญ่ๆยักษ์เลยนะครับต้นนี้ วันที่ 26 เดือน 6 ปี 2022
ถ้าป้ามาอยู่บ้านก็จะอันแบบนี้ไผโคกลางวัน
นะต้นนี้ก็ได้ทำการตัดแต่ง
นี่แม่สีเป็น
เอาใบออกแล้วก็เริ่มเข้าลวด
ลั่นเหมือนกันนะไม่ว่าเนี่ย
นะครับกิ่งหนึ่งที่มีแขนงออกมาบัง
อยู่บ้านแม่สียังหลงกว่าบ้าน
นะครับก็
เอ้นะ
ครั้งที่แล้วก็มาถ่ายให้กับเพื่อนๆดูว่าครูจำได้ตัดออกไปแล้ว
กลางวันมันเย็น
นะครับก็มันน่าจะต้องตัดนะครับเพราะว่ามันบังหน้าไม้นะครับแขนงแรกนะครับของกิ่งก็ควรที่จะอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหน้าได้ไหมได้ครับแต่ว่าถ้าอยู่ข้างหลังผมมองว่าสวยกว่า แล้วลุงจ้ำก็ทำไปอยู่ข้างหลังนะครับเพื่อเป็นการเปิดหน้าไม้นะครับ
แล้วหมอนัดกันวันไหน
ก็ขึ้นเริ่มขึ้นกิ่งเริ่มขึ้นโครงแล้วล่ะครับแขนงกิ่งที่2นะครับกิ่งที่2แขนงแรกมาอยู่ข้างด้านหน้าถ้าอยู่ทางด้านหลังมันก็จะเปิดหน้าไม้นะแต่อย่างนี้ก็ได้นะครับก็ได้เช่นเดียวกันนะแต่ว่าถ้ามันเป็นไปได้นะครับเป็นไปได้มันก็จะอยู่ทางด้านนี้ก็จะเปิดได้มากกว่าแบบนี้ก็ได้ครับสวยดีนะครับมาอัปเดตให้ดูนะครับวันที่ 26 เดือน 6 ปี 2022 9 เดือนต่อมา วันนี้วันที่ 19 เดือน 3 ปี 2023 นะครับ มาชมตะโกขนาดยักษ์กันบ้างนะครับ ใหญ่ๆ สวยๆ นะครับ ต่อนะครับ ต่อ แล้วมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆดูครับ ก็มีบางส่วนนะครับที่ครูจ้ำได้เข้าลวดไว้ แล้วก็มีกิ่งใหม่นะครับที่เติมหน้าขึ้นมานะครับ ในคลิปนี้ในภาคนี้นะครับมีพิเศษนะครับเพื่อนๆมีพิเศษ เพราะว่ามีตะโกใหญ่เข้ามาอีก3นะครับ ในราคา 180,000นะครับ180,000แล้วก็ราคา 200,000 แล้วก็ 150,000 หรือ 160,000 อะไรจำไม่ได้นะครับ คือต้นนี้ที่เพื่อนๆเคยตามอยู่นะครับ ผมจะเพิ่มให้อีก3ต้นนะครับ ก็คือรวมไปในคลิปเดียวกันเลยนะครับ ไม่ต้องแยกคลิปนะครับ มาดูครับนี่ครับ โอ้โห ดูความใหญ่โตมโหฬารกันแล้วกันนะครับ จากเทียบต้นใหญ่ๆที่สูงท่วมหัวครูจ้ำนะครับ ต้นนี้มันนี่ต้นหนึ่งเป็นไงครับนู่นต้นปลายนู่นอีกต้นหนึ่ง นะครับ ก่อนจะดูต้นสุดท้ายนะครับ มาดูต้นนี้ก่อน <laughs> โอ้โหเป็นไงครับ รูปร่างรูปทรงนี่เป็นแบบ เหมือนใต้ดินเลยนะฮะนี่เทียบขนาดจากครูจ้ำนะครับ นี่
<laughs>
นะครับเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ
เจ้าของตีราคาไว้180,000
180,000นี่
อันนี้200,000
200,000
อันนี้160,000
160,000นะเป็นไม้ที่ไม้มาจากไหนนะครับครูจ้ำเนี่ย
ไม้มาจากเชียงใหม่
ไม้มาจากเชียงใหม่นะครับ เอามาให้ครูจ้ำเข้าลวดพูดง่ายๆครับแก้ไม้ให้หน่อยเอาให้สวยหน่อยเอาให้สวยหน่อยประมาณนี้นะครับ นี่ครับ
ตอนนี้ยังเฟื่อฟ้าอยู่
เฟอะฟะ เฟอะฟะน่าดูไง <laughs> นะครับ คือ รูปทรงมันโอ้โหดึกดำบรรพ์มหากาพย์จริงๆนะครับ ดึกดำบรรพ์แล้วก็ นี่หนึ่งรอยครูจ้ำได้ตัดไปบ้างแล้วนะครับ อาทิตย์ที่แล้วยังไม่ได้ตัดนะอาทิตย์ที่ตัดไปบ้างแล้วเห็นไหมครับนี่ ไม้มันมีราคาสูงก็เลยจะต้องค่อยๆทำค่อยๆคิด ค่อยๆแก้ไอ้เรื่องตัดไม่ใช่เรื่องยากครับ ง่ายครับ ตัด 2-3 ทีก็ขาด
แป๊บเดียว
นะครับ แต่ว่ากว่ามันจะงอกออกมาได้เนี่ย แล้วก็ตำแหน่งกว่าจะมีให้ตะโกมันยากนะครับ มันยาก เพราะฉะนั้น ก่อนจะตัดก็ต้องคิดก่อน <laughs> นี่
กิ่งนี้เอาไว้ไม่ได้มันอยู่ท้องกิ่ง
น่เห็น ดัดขึ้นก็ไม่ได้นะครับ เพราะมันแข็งไปแล้ว
มันอยู่ท้องกิ่งต้องเอาออกหมดนะไม้
ใช่ ต้องอยู่ท้องกิ่ง มันกิ่งมันก็อย่างที่ครูจ้ามบอกครับ มันเฟอะฟะนะครับเฟอะฟะ ถ้าจะให้สวยมันก็ต้อง แหมซีดนะครับซีด ดูโคนนี่ครับเป็นไงครับโอ้โหคือความเก่าแก่โบราณนี่ไม่ต้องห่วง อันนี้เป็นตะโกนะครับต้นสองต้นเนี้ยนะครับ เป็นตะโกใต้ดินนะครับเพื่อนๆไม่ใช่
ไม้ประดับสวนประดับบ้าน
นะครับ ไม่ใช่ตะโกแบบทรงต้นอะไร นะครับ ก็คือรากฐานเนี่ยอยู่ใต้ดินเลยแล้วขุดขึ้นมานะครับต้นแม่เดิมนี่แทบจะหาไม่เจอนะครับ ว่าต้นแม่เดิมนี่ไปเผาถ่านอยู่ที่ไหน
สองกิ่งเนี่ย เดี๋ยวดัดให้มันเข้ากับลูกทรงไม้เนี่ย มันจะดูสวยมากเลย ตอนนี้มันไม่มีทิศทางเลยมัน เดี๋ยวให้ดัดก่อนครับ
เดี๋ยวให้ดัดก่อน
ให้ดัดก่อน
ครับเนี่ยครับนี่
พวกนี้ต้องเอาออกหมดอะ เพราะกิ่งมันดัดไม่ได้แล้ว เนี่ย
นี่เริ่มงอกใหม่แล้วล่ะ
ต้นนี้จะบอกคร่าวๆ มันจะเป็นทรงสามเหลี่ยม
ครับ
สามเหลี่ยมมันจะลงมาอย่างนี้นี่
อืม
นี่เนี่ย
ครับ
แล้วก็ กิ่งเนี้ยมันไปขนานก็ไม่ได้ มันต้องต่ำกิ่งนึงอะ
อืม
ต่ำกิ่ง ถ้าเราเอาไว้เนี่ย มันเป็นทรงไม้กวาดก็ไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่ มันดูไม่สวยอ่ะ
แต่ทรงไม้กวาดก็หมดท่าเลยสิคุณจ้า
ใช่
ไม้แบบนี้ทำทรงไม้กวาดนี่หมดท่าเลยนะ
ใช่ใช่
หมดราคาเลย นะกิ่งนี้นี่จะไว้หรือจะเอาไว้รอเนี่ยคุณจ้ำ
กิ่งล้อเอาไว้เอาไว้เอาไว้
เอาไว้ก่อนนะอย่าพึ่งเดี๋ยวเย็นตัดเมื่อไหร่ก็ตัดได้เนาะ
ใช่ใช่ แต่จริงๆไม่น่าเอาไว้มัน
ดูไว้ก่อนดูก่อน
บาง
เอาไว้ดูเขียวๆก่อน
ใช่ใช่ใช่ ไม้มันเพิ่งมาน่ะเอาทำไงให้มันแข็งแรงสักปีนึงอ่ะ
ครับ ครับโอ้โหไม่ใช่เล่นๆนะครับเพื่อนๆเนี่ย
<laughs>
นะครับต้นใหญ่แล้วก็ที่สำคัญในเวลาดัดเนี่ยมันต้องปีนขึ้นไปนะครับต้องปีนขึ้นไปมันไม่ได้อยู่กับพื้น
ต้นนี้เม่งต้องตัดระดับเนี้ยเนอะ เนี่ย
อืม
พอมันแตกขึ้นมาเราดัดได้เลย
อืม
มันจะต่ำกว่าโน้นหน่อยอียอดมันก็จะขึ้นไปอีกประมาณสักคืบ มันจะสไลด์ลงมาเป็น สามเหลี่ยม
อืม
ต้นนี้ก็เหมือนกัน
ต้นนี้นี่หาต้นแม่เดิมไม่เจอแล้วเนี่ย
ยอดนะเอาออกครึ่งหนึ่งเลย
แล้วออกครึ่งเลยนะนู่นนะนู่นนะครับจังหวะเนี้ย
ใช่
ออกครึ่งเลย เนี่ยนะครับก็เดี๋ยวเอาไว้วันที่ครูจ้ำตัดแล้วก็ดัด นะครับเดี๋ยวผมจะมาบันทึกเทปแล้วก็เอามาเป็นรวมคลิปให้กับเพื่อนๆได้ชมนะครับ
นี่เมง เอาดินมาใส่ใหม่เดี๋ยวใบมันขนาดนี้แล้วเนี่ย
อื
ตอนนี้ว่าใบยิ่งใหญ่ยิ่งดีกิ่งเนี่ยมันก็ได้โตไว
ม ครับ
พอกิ่งโตไวปุ๊บเนี่ย
อืม
เราตะกุยดินออกเลย
ครับ
<laughs>
<laughs> ยับยั้งการเจริญเติบโต <laughs> นี่ลุงจ้ำต้นนี้ลุงจ้ำกำลังจะขุดจะเปลี่ยนกระถางนะกำลังคิดเพราะว่ากระถางที่ร้านผมเนี่ยมีใหญ่สุดก็คือ 1.20 มแล้วความหนามัน20 เซนนะครับตอนนี้ยังดูอยู่เลยเนี่ยจะใส่ได้หรือเปล่า ลุงจ้ำอยากใส่กระถางทรงแบนๆไง
เดี๋ยว ยกก่อน
ต้องยกดูก่อนว่ามันจะได้หรือเปล่า
ถ้ามันใส่ได้ก็จะโทรไป
อืม
ถ้า มันใส่ไม่ได้ก็ไม่โทร
<laughs> มันไม่รู้ว่าโขดข้างล่างมันใหญ่หรือเล็กแค่ไหนนะครับเนี่ยโขดข้างล่างเนี่ยใส่กันแล้วครูจ้ำเขาชอบแนวออก
อืมอืม
กระถางแบนๆนะครับแบนๆสัก20 เซนมันจะออกเป็นแนวแบบนี้แหละครับกระถางแบบนี้แหละ เนี่ย
เนี่ยกระถางแบบเนี้ย
ครับ
รูปไข่นะ
ครับ
พอใส่แล้วมันจะส่งไม้ดีจังเลย
เนี่ยนะครับเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนว่าโขดมันใหญ่แค่ไหนแล้วเอาไว้ตอนเปลี่ยนกระถางจะได้ดูความสวยงามอีกทีหนึ่ง
กระถางแบบเนี้ยมันเป็นกระถางใส่ไม้ตกกระถาง
อืม
มันถึงจะสวย
ครับ
ไม้เลื้อยขอบกระถางไม่สวยเลย
อืม
ไปดูใครที่ใส่แล้วไม่มีสวยสักต้น
อืม
แต่ไม้สวยแต่ว่ามันไม่เข้ากัน
อืม
พอไม่เข้ากันก็พอ ทำให้ไม้ขี้เหร่ไปเลย
ไม่เคเลไปเลย
<laughs>
ก็มันจะออกไปถ้าเกิดว่าเราใส่มันจะออกเป็นแบบถาด เป็นแบบถาดเลยนะ
เออเอออีนี่มันเรียกกระถางอยู่แล้วมันเรียกขอบกระถาง
อ่า
ลงไปนิดเดียว เนี่ย
ใช่ใช่เคยเห็นในเว็บใน Google อยู่
อ่า จริงๆเนี่ย มันต้องเอี้ยวออกมาสักขนาดนี้
อืม
เนี่ย
โอ้โหต้นเหรอ
เออ
โอ้ถ้าต้นเอี้ยวอย่างนั้นลำบากเลยนะคุณจำ
<laughs> อีนี่มันต้องยกขึ้นอีกนิดนึง
<laughs> อ๋อกระดกกระดก
กระดกอะกระดก
ปรับองศาต้น
เออปรับองศาต้น
อืม แหมต้นนี้นี่ต้นนี้ผมดูความเอี้ยวตรงนี้นะครับเพื่อนๆความเอี้ยวนี่
เออเออ เออ
นี่ผมเห็นตรงนี้นะผมเห็นหนึ่งนี่ผมเห็นสองนู่นนะ
เออ เมง รายละเอียด
<laughs>
ดัดเต็มแล้ว200,000ไม่ได้นะต้นเนี้ย <laughs>
<laughs> เอาแล้วค่อยติดตามกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยววันดัดนะครับเดี๋ยววันดัดผมจะมาถ่ายคลิปให้กับเพื่อนๆได้ชมนะครับรวมกันเป็นภาคนะครับแถมให้เลยนะครับจากต้นใหญ่ต้นนั้นมาเพิ่มมาอีก3ต้นแล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันอีกทีนึงนะครับในวันถัดๆไป
เออ
3 เดือนต่อมา วันนี้วันที่ 25 เดือน 6 ปี 2023 นะครับ หลังจากที่ต้นใหญ่สุดเจ้าของได้เอาไปแล้วนะครับก็ยังทำคลิปต่อนะครับยังทำคลิปต่อนะครับเรายังมีตะโกขนาดใหญ่มาเพิ่มเติม อันนี้ครู สำหรับ3ต้นนี้นะครับครูจ้ำได้ทำการปลูกใส่กระถางก็ได้ประมาณสักเดือน2เดือนแล้วมั้งครับเนี่ย นะครับพอฟูเต็มที่ นะครูจ้ำก็ จะมา ลิดใบนะครับลิดใบเข้าลวดคัดกิ่งอะไรทำนองนั้นนะครับ ไม้ทรงขนาดใหญ่ นะครับใหญ่ใหญ่มากดูขนาดมือนะแค่รากที่ลอยขึ้นมาก็ใหญ่กว่าแขนแล้ว เพราะฉะนั้นทรงนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับมันใหญ่มากนะครับมันใหญ่มาก นี่ต้นนี้ นี่ครับนี่นี่ นี่ นี่ครับนี่คือการคัดกิ่งนะครับคัดกิ่ง
เออ
<laughs> ยืนหัวเราะอยู่นู่น <laughs> นะนี่คือการคัดกิ่งอ่ะอันไหนไม่เอาก็ตัดทิ้งนะครับตัดทิ้ง เนี่ยกิ่งจะได้อย่างนี้นะกว่าจะได้เก่าๆแก่ๆแล้วมีแขนงซ้ายแขนงขวาอย่างนี้เนี่ยมันนานนะครับเนี่ยตะโกเนี่ยกว่าจะทำได้เนี่ยอย่างเงี้ย นะแต่ในเมื่อมันไม่ เข้าเป้าไม่ตรงประเด็นนะครับกันนั่นแหละครับ
มัน ไม่อยู่ตรงตำแหน่งก็ต้องตัดทิ้ง
<laughs> นะไม่อยู่ตรงตำแหน่งก็ต้องตัดทิ้งอันต้นใหญ่นะครับเนี่ยของเชียงใหม่นี่ต้นนี้มีลูกแล้ว นะครับลูกตะโกถ้าเพื่อนๆไม่เคยเห็นนะนี่ครับลูกมันเป็นแบบเนี้ย นี่1 2 3 4 5นะครับมี5ลูกนะครับ อย่าลืมนะครับเนี่ยวันที่1นะครับนี่5ลูกนะ มีลูก5ลูก นะครับแล้วก็ต้นมี3ต้นนะครับอาจจะเป็น53หรือว่า35ก็แล้วแต่นะครับนี่ มันดู <laughs> นี่อีกต้น นะครับกำลังคัดกันนะครับกำลังคัดกิ่ง
เบงใครอยากได้ทักมาบอกงั้น
ใครอยากได้ทักมานะครับครูจ้ำเอิ้นมาแล้วบอกมาแล้วใครอยากได้ทักมา
ขาย จะแพงมาหาโหดจะต้นนึง
แพงมหาโหด
แสนก็ต้อง
ต้นเป็นแสนนะครับหลักแสนนะครับอยากได้ทักมานะครับแต่ว่า
ที่สอง
เอาไปนี่คือไม่ผิดหวังอ่ะนะครับก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆได้ซื้อไปนะ1ราคาไม่ผิดหวังส่วนข้อที่2ดัดไม้หายอยากอ่ะนะครับหายอยาก <laughs> นะครับตัดใบ นะครับเข้าลวดบอกได้เลยว่า ได้3ต้นนี้ไปหายอยากแน่นอน
เบงบอกกับเขาด้วยยังไม่ได้ดัดอะไรเลยนะ
ยังไม่ได้ดัด <laughs> เพื่อนๆเข้าใจครับว่าหายอยากไหมนั่นแหละเขาจะอารมณ์นั้นเลยถ้าใครอยากได้บอนไซไซส์ใหญ่ๆต้องการอยากจะเข้าลวดสนุกสนุก นะครับริดใบกันเพลินๆตากแดดร้อนเปรี้ยๆเนี่ยครับบอกเลย3ต้นนี้หายอยาก <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆดูใหม่นะครับน่าจะเป็น เดือนหน้านะเดือนหน้าผมน่าจะได้มาเริ่มต้นทำคลิปแล้วเพราะช่วงนี้ไม่ได้ทำคลิปมาประมาณจะร่วมๆ2เดือนแล้วนะครับพอดีเร่งทำงานเดี๋ยวค่อยมารวมคลิปให้กับเพื่อนๆดูใหม่อีกทีกันแล้วกัน
เก่งไอ้
สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนๆ Mega Bonsai วันนี้มาตามกันอีกคลิปหนึ่งนะครับเกี่ยวกับตะโกต้นใหญ่นะครับ ตะโกต้นใหญ่คุณจ้ามตะโกต้นใหญ่ เขาเอาไปแล้วไง
ใช่ใช่ของดิสนีย์ไปแล้วไปแล้ว
อ๋อของที่นี่ไปแล้ว
ไปแล้ว
มาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ชมแต่ว่ามีต้นอื่นนะต้นอื่นที่ผมเอามาต่อให้กับเพื่อนๆดูนะครับถึงแม้ว่าทรงต้นนั้น จะเป็นต้นทรงต้นใหญ่นะครับแต่ว่าวันนี้มีสิ่งทดแทนให้กับเพื่อนๆได้ชมนะครับซึ่งไซส์ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับแล้วผมก็เคยได้ถ่ายเก็บไว้ตั้งแต่
ไม้เชียงใหม่ไม้เชียงใหม่
ไม้ของเชียงใหม่
ขาย3ต้นเนี่ยขาย
ขาย3ต้น ราคาบอกไปแล้วนะครับตั้งแต่คลิปที่แล้วนู้น ต้นเท่าไหร่นะเอาใหม่อีกทีครูจ้ำเนี่ยต้นแรกเท่าไหร่นะ
ต้นตกกระถางเนี่ยนะ
ครับ
160,000
160,000นะครับต้นเท่าเสาบ้านนะครับเพื่อนๆต้นใหญ่มากนะครับ160,000นะต้นนี้นะครับเนี่ยครูจ้ำ
200,000
200,000อันนี้นี่ ต้
ต้นโน้น180,000
นเท่าเสาสะพานลอยนะ
เนนนริมโน้น180,000
180,000นะครับ180,000 200,000แล้วก็
160,000
160,000เพื่อนๆปิ้ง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 อยากได้ก็ว่ากันไปนะครับวันนี้มาต่อคลิปนะครับที่ครูจ้ำทำไม้ขนาดใหญ่ให้กับเพื่อนๆได้ชมนะครับเป็นยังไงกันบ้างคือเมื่อก่อนเนี้ยตอนนั้นน่ะมีตะโก
ไม้ประดับบ้าน
<laughs> ตะโกต้นใหญ่ตั้งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับแต่ทีนี้คุณเทนนี่เข้าไปแล้วแต่เนื้อหาโดยรวมที่ผมได้คุยให้กับเพื่อนๆฟังก็ เป็นคลิปที่ผมได้เคยถ่ายเก็บไว้แล้วก็เอามาต่อกันนะครับแล้ววันนี้เรามาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ชมว่า ตอนนี้มันไม่อยู่แล้วนะครับไม่ได้ตายนะคือเจ้าของก็เห็นโครงสร้างที่ครูจ้ำสร้างแล้วเขาสามารถเอาไปสร้างต่อได้นะครับเขาก็เลยเอากลับไป แล้วก็มีไม้เชียงใหม่มาแทนที่นะครับเป็นตะโกส้นตรงต้นใหญ่ๆ นะผมก็ถ่ายเก็บไว้นานแล้วนะครับวันนี้มีโอกาสดีได้มาทำคลิปมาต่อคลิป เป็นภาคต่อไปให้กับเพื่อนได้ชมนี่ขนาดรากเส้นเดียว ก็เท่าแขนเรา นี่ รากเส้นเดียวนะครับเท่าแขนเราแล้วดูรวมๆดิมันต้นขนาดไหน <laughs> ดูโดยรวมๆนะเคยมาถ่ายตอนที่ไม่มีใบให้กับเพื่อนๆได้ชมแล้วนะครับวันนี้ถ่ายตอนที่มีใบแล้วก็รอการเข้าลวดบางกิ่งก็เข้าลวดไปแล้ว นี่เล็กไปหน่อยนะเนี่ย นี่เล็กไปหน่อย ผมมองว่าต้องทำให้ใหญ่ ไม่งั้นจะเป็นจุดอ่อนเนี่ย เดี๋ยวจะเกิดเกมกำจัดจุดอ่อน <laughs> เห็นไหมครับมันจิ๋วเดียวนะครับกิ่งมันเล็กมันจิ๋วเดียวมันดูแล้วมันไม่มั่นคงแข็งแรงนะครับคือ มันต้องใหญ่อีกสักหน่อยอ่ะอย่างขี้หมูขี้หมาน้อยๆนะครับน้องๆมันก็ต้องขนาดนี้เนี่ย กิ่งเนี่ย นะครับน้องเนี่ยอย่างน้องๆเลยนะครับน้องๆเลยต้องขนาดนี้จะสวยจะดูแล้วมั่นคง <coughs> เดี๋ยวครูจ้ำเขาฟังผมพูดนะเดี๋ยวเขาก็คิดตามทำไม่ทำแล้วแต่ครูจ้ำแต่ก็มีหลายต้นที่ผมพูดไปแล้วครูจ้ำฟังเขาก็ทำตาม <laughs> อันนี้ทางด้านหลังนี่ทางด้านหลัง <coughs> นะครับแล้วก็ต้นนี้ทางด้านหลัง นะครับต้นนี้ผมก็เคยคุยกับครูจ้ำไปนะว่ากิ่งไหนควรจะออกกิ่งไหนควรเอาไว้คือถ้าเป็นผมผมจะว่าทำแบบนี้ไงแต่ส่วนถ้าเป็นครูจ้ำทำยังไงก็แล้วแต่ครับว่ากันไปอีกเรื่องนึง นะครับแต่ส่วนใหญ่ที่ผมว่าไปก็ ไปในทิศทางเดียวกันนะ <laughs> เดี๋ยวครูจ้ำคิดไปคิดมาเอาเว้ยตัดเปรี้ยงตัดเปรี้ยงตอนนั้นยังกองอยู่ตรงนี้ นี่ครับ ยังอยู่อีกเยอะนะครับเนี่ยยังอยู่อีกเยอะนะครับถ้าจะเร่งเต้ากิ่งนะครับบางต้นนะครับตอนนั้นมาถ่ายตอนนั้นเขามีลูกแต่ตอนนี้มาถ่ายนะครับลูกงอมแล้ว นะครับลูกงอมแล้วเห็นไหมครับก็คือ สมบูรณ์นะครับไม้เขาสมบูรณ์เต็มที่นะครับมีใบมีดอกมีผลให้เราได้ชม ต้นนี้ใหญ่นะครับใหญ่ นะครับใหญ่ใหญ่มาก แล้วก็สวยด้วยนะครับแล้วก็เข้าลวดยากด้วยนะครับเพราะมันต้องปีน นะครับมันต้องปีนต้องไป นะครับแล้วก็การที่จะเข็นเข้าร่มขึ้นโต๊ะหมุนเนี่ยโอ้โห นะไม่ต้องพูดนะครับอย่าทำดีกว่าอย่าหาทำดีกว่าทำก็คือต้องทำตรงนี้เลยแล้วก็ไดต่อขึ้นไปทำนะครับหรือไม่ก็นั่งร้านล้อมรอบเลยทำจะสะดวกครับไม่งั้นไม้ไซส์เนี่ยไม่ได้หรอกมันใหญ่ ยกไปยกมาลำบาก นะครับแต่ถามว่าสวยไหมนะครับมันสุดยอดความอลังการแล้วนะครับ คนที่จะทำไม้แบบนี้ได้ใหญ่ๆแบบนี้ได้นะ คือเก่าแล้วต้องเป็นคนเก่าเก่าเกมแล้ว <coughs> นะมองเกมออกนะครับว่า ไม้ทรงนี้จะเอากิ่งตรงไหนไว้กิ่งตรงไหนออกแล้วขนาดของกิ่งเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเลยนะครับเพื่อนๆว่ากิ่งแต่ละกิ่งเนี่ยควรจะมีขนาดเท่าใดยังไงนะครับทำไม้บอนไซนะครับบอกได้เลยว่าขี้เกียจไม่ได้นะครับ เอาแค่นี้เลยว่าอะไรประมาณนี้มันไม่ได้เลยนะครับมันต้อง ถ้าจะเร่งกิ่งก็ต้องเร่งนะครับจะเสียเวลาเท่าไหร่มันก็ต้องยอมนะครับประมาณว่าอย่าเอาเร็วเข้าว่าต้องเอาช้าเข้าแลกนะครับเพื่อความสวยงามทำไม่งั้นสุดท้ายทำไปทำมาเดี๋ยวตัดทิ้งเอาใหม่อีกประมาณนั้นนะครับ ก็ต้องเอาให้มันทีเดียวกันไปเลย นี่กิ่งหน้ากิ่งเนี้ยนี่มาขนาดเนี้ย คดเอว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 นี่ดูนะ ดูขนาดดูขนาดประมาณขนาดนี้ก็ไม่น่าเกลียดนะถือว่าไม่น่าเกลียดนะใช้ได้ ใช้ได้ นี่อันเนี้ย เร่งต้องเร่งอีกหน่อย แต่ว่ามันจะอยู่มันออกเนี่ยแล้วอยู่ใต้ท้องกิ่งซะด้วยเนี่ย กิ่งเนี่ย แต่ถ้ามันไม่มีมันก็ ถ้าไม่มีก็สวยนะถ้าไม่มีก็สวยแต่ถ้าเกิดว่าทำให้มันมีเวลาไม้มันจบมันจะกลม คือคนไทยเราสมัยก่อนนะชอบทำไม้เวลาจบแล้วมันจะเป็นทรงกลมๆใช่ไหม นั่นแหละครับคือเราต้องการสร้างความสมดุลไงมีซ้ายมีขวามีหลังมีหน้ามียอด นะครับอยากทำให้เต็มฟอร์มแต่เวลาจบแล้วมันจะกลมเป็นลูกบอลก็ต้องดีไซน์เอานะครับดีไซน์เอาอย่างที่ผมทำอยู่ที่สวนนะผมจะดีไซน์เดี๋ยวเขาค่อยไปดูตามคลิปเก่าๆเยอะแยะ นะครับวันนี้ก็เอามาให้กับเพื่อนๆชมเป็นคลิปต่อนะครับตะโกต้นใหญ่ๆ นะมาให้กับเพื่อนๆติดตามแล้วชมไม้ชุดนี้อยู่กับครูจ้ำนานแน่นอนนะครับแต่ว่าจะนานแค่ไหนก็คงจะ ผมคิดว่าน่าจะถ่ายให้กับเพื่อนๆดูได้เห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจนแล้วกันก่อนที่เราที่เจ้าของหรือว่าจะขายได้นะครับคนอื่นเขาจะเอาไปก่อนแต่ไม่ใช่ธรรมดานะ 200,000 200,000 200,000 โอเคนะครับก็ขอขอบพระคุณที่เสียสละเวลารับชม นะวันนี้แวะมาหาครูจ้ำเดี๋ยวค่อยมาคุยกันเรื่อง คุยเรื่องบอนไซกับครูจ้ำกันแล้วกัน
เดี๋ยวว่างๆก่อน
เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเราค่อยมาคุยทำรายการกันต่ออะไรกันคุยเรื่องบอนไซยังติดอยู่นะครับในเรื่องของ ที่เราคุยสร้าง อะไรนะ ตั้งหัวข้อไว้นะครับสะกิดไว้นะครับคุณสมบัติของผู้ที่เป็นกรรมการในการตัดสินบอนไซ <laughs> ควรจะเป็นอย่างไรนะเราสะกิดไว้แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาต่อเติมกัน นะเดี๋ยวผมก็จะได้คิดคำถามไว้ด้วยว่าผมจะต้องถามครูจ้ำยังไงพูดดีก็ดีอันเนี้ยถ้าพูดไม่ดีเดี๋ยวโดนกระทืบ
เนี่ย <laughs> โดนด่าอีก <laughs>
โอเคเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมกับครูจ้ำต้องลาไปก่อนขอ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณในการเสียสละเวลารับชมและเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ